ตอนแรกมาครับไม่มีพื้นเลยนะครับผมครับคือทะลุไปหาล้อรถเลยแล้วก็ทำการกั้นใหม่ทำอะไรใหม่ให้บททุกอย่างครับสำหรับตรงนี้โอ้โหบริษัทเราเนี่ยทำให้ทุกอย่างวันนี้อยู่กับรถแห่จงเจริญครับคันนี้ผมก็ทำให้หลายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีครับนี่ผมก็จากการทำให้บทนะครับผมครับเครื่องเสียงระบบผมก็ทำให้ทั้งหมดครับผมครับลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วแล้วก็ระบบไม่ลงตัวหลายอย่างก็สามารถนำเข้ามาที่บริษัทเราได้ครับผมคันนี้ก็ถือว่ามาแค่รถแล้วก็กับตู้เปล่าครับเราก็มาจากการคัดสรรให้ทั้งหมดไม่ว่าเป็นทางด้านเวทีที่วางเครื่องปั่นแล้วก็อุปกรณ์หลายอย่างเราก็สรรในบทคันนี้ครับผมครับเบสครับลูกค้าก็มีมาข้างหลังสี่ตู้เราก็เพิ่มตู้อีกข้างบนเป็นสองดอกสลับข้างบนครับเสียงกลางครับเนี่ยตู้มีมาอย่างนี้ครับผมครับตอนแรกลูกค้าว่าจะใส่ดอกเก่าเอาไปมาครับเสียงกลางเปลี่ยนดอกใหม่ทั้งหมดเราก็จัดไปตามของลูกค้าครับผมครับอันนี้ดอกกลางก็ทั้งหมดสิบสองดอกดอกกลางก็เราก็เลือกใส่เป็น บี เอ็น ซี ครับผมครับเสียงแหลมครับเห็นไหมครับตรงนั้นอ่ะเราก็แนะนำไปเจ็ดห้าศูนย์ครับบอกเลยชั่วโมงนี้ครับผมครับแนะนำให้ลูกค้าใส่แหลมเจ็ดห้าศูนย์นะครับสำหรับรถแห่เพราะว่าตระกูลคอมบิซีเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วครับสำหรับหูคนตอนนี้ครับถือว่าแรงมากครับผมครับแล้วก็เจ็ดห้าศูนย์สมัยเนี้ยนีโอเนี่ยมันไม่แพงครับราคาแค่พันกว่าบาทก็สามารถใช้ได้แล้วครับผมครับข้างหลังตู้ลูกค้าก็ตู้ไปเห็นไหมครับจะเป็นดอก บี ซี ทั้งหมดสิบสองดอกสลับข้างหลังครับผมครับคันนี้เราก็ถือว่าทำให้หลายอย่างมากไม่ว่าเป็นทางด้านห้องเครื่องห้องเครื่องแล้วก็เพิ่มประตูเข้าไปอีกหนึ่งชุดครับผมครับทำไมถึงเพิ่มประตูตรงนี้นะครับผมครับนี่ครับเข้ามาดูนี้จะเห็นว่าทำไมถึงเพิ่มตรงนี้ครับนี่อันนี้คือห้อง power ของเราครับเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับผมในการเข้าถึงเครื่องครับถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยเราเข้าถึงเครื่องไม่ได้เนี่ยงานนั้นแห่ไม่จบครับผมครับในการแห่ยังไงก็มีปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไม่มีใครว่าระบบไม่มีปัญหาครับผมครับในการใช้งานเพราะว่ารถมันกระทบกระเทือนตลอดสั่นตลอดครับผมครับห้องเครื่องเห็นไหมครับห้องเครื่องตรงเนี้ยเราก็ทำให้บทลูกค้าอยากติดแอร์แล้วก็ปิดให้เลยครับผมไม่ติดแอร์โดยเฉพาะครับผมครับนี่ครับห้องเครื่องแล้วก็จะติดแอร์ลูกค้ากั้นห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รอติดฝ้า วี ไอ พี ครับผมครับข้างล่างตรงเนี้ยตอนแรกมาครับไม่มีพื้นเลยนะครับผมครับคือทะลุไปหาล้อรถเลยแล้วก็ทำการกั้นใหม่ทำอะไรใหม่ให้บททุกอย่างครับสำหรับตรงนี้โอ้โหบริษัทเราเนี่ยทำให้ทุกอย่างครับผมลูกค้าท่านไหนที่มีรถก็สามารถเอามาให้เราติดตั้งระบบให้ออกแบบระบบให้ได้อย่างนี้เลยนะครับผมครับข้างหน้ามาเดี๋ยวตู้เปล่าเราก็จะการใส่ดอกเบสเข้าไปอีกสิบหกดอกครับคันนี้ก็เป็นดอกบอยหกนิ้วเอกซาวครับผมครับโอ้โหทั้งลำเลยก็ว่าได้ข้างหน้าก็เหมือนกันครับผมครับตู้กลางลูกค้าเอามาเองเหมือนกันตอนแรกใส่ดอกเก่าเอาไปมาลูกค้าก็เปลี่ยนใส่ดอกใหม่ทั้งหมดเลยครับผมข้างหน้าทั้งหมดสิบแปดดอกครับผมครับเสียงแหลมข้างหน้าผมก็ใส่เจ็ดห้าศูนย์ไปสามแถวเลยครับผมครับเสียงแหลมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากครับอยู่บนรถแห่ครับเราใช้เล็กแหลมขาดเนี่ยคือจบเลยงานนั้นครับผมตอนนี้ผมเรียกแนะนำลูกค้าเป็นเจ็ดห้าศูนย์ซะส่วนใหญ่ ถึงแม้จะแพงนิดหน่อย แต่บอกว่าใช้ตัวนี้จบแน่นอนครับผมครับเป็นไงครับงานกว่าจะเสร็จแต่ละคันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมครับต้องมีการออกแบบต้องมีการวางแผนหลายอย่างจริงๆครับในการทำงานแต่ละคันครับอย่างคันนี้จะส่งวันที่สามสิบจะถึงนี่ครับลูกค้ามีงานวันที่สามสิบคิดดูว่าจะขนาดไหนเวลาเราทำงานครับผมครับโอเคครับจะประมาณนี้ในการเดินระบบคันนี้ครับผมคุณครับผม